รองนายกรัฐมนตรีนะคะมอบนโยบายให้ส่วนราชการเร่งดำเนินการเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จังหวัดตากให้เป็นรูปธรรมนะคะโดยเชื่อว่าหากสำเร็จก็จะเป็นประโยชน์กับคนในพื้นที่ค่ะ นายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะเป็นประธานประชุมติดตามผลการดำเนินงานของส่วนราชการจังหวัดตากเพื่อเร่งพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษในพื้นที่อำเภอแม่สอดอำเภอพบพระและอำเภอแม่ระนาแม่ระมาดรวม สิบสี่ ตำบลโดยกำชับให้ส่วนราชการดำเนินงานใน สี่ ข้อด้วยกันนะคะเพื่อจัดตั้งเขตเศรษฐกิจพิเศษก็คือจะต้องยกระดับกฎหมายให้เป็นพระราชบัญญัติสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนการอำนวยความสะดวกด้านกฎหมายระเบียบการจัดตั้งศูนย์ One Stop Service การอนุมัติอนุญาตต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกแก่นักลงทุนจังหวัดและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นค่ะจะต้องเน้นประชาสัมพันธ์การพัฒนาด้านเศรษฐกิจควบคู่กับวัฒนธรรมเพื่อสร้างอัตลักษณ์และเอกลักษณ์ของเมืองและการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนในพื้นที่ให้มีความรู้และประโยชน์ที่จะได้จากเขตเศรษฐกิจพิเศษค่ะ
ที่ประโยชน์ในเรื่องเกี่ยวกับการถือครองที่ดิน หรือแม้แต่สิทธิประโยชน์ในส่วนที่เกี่ยวกับการใช้แรงงานต่างด้าว และที่สำคัญก็อาจจะมีสิทธิประโยชน์หรือสิ่งจูงใจอื่นตามมาอีกในอนาคตอีกหลายเรื่องเพื่อที่จะดึงดูดให้ นักลงทุนทั้งหลายเข้ามา ประกอบกิจการตั้งโรงงานที่นี่ สิ่งหนึ่งที่ แม่สอดมีแล้วก็อาจจะเป็นสิ่งจูงใจในตัวมันเองตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็คือการมีแรงงาน ที่สามารถใช้ในการทำงานได้ไม่ว่าแรงงานฝีมือหรือไม่มีฝีมือก็ตามตรงนี้เป็นตัวเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดให้คนมาลงทุนแม่สอดตั้งแต่ไหนแต่ไร
นอกจากนี้นะคะก็ยังมีแนวคิดขยายพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษตากเฟสที่สองไปที่อำเภอเมืองตากรวมทั้งขยายสนามบินตากนะคะให้เป็นสนามบินเพื่อการขนส่งกระจายสินค้า ขณะที่นายสมชัยหัตถยะตันติผู้ว่าราชการจังหวัดตากนะคะก็ได้มอบให้ฝ่ายความมั่นคงค่ะไปตรวจสอบการจดทะเบียนเรือแล้วก็สำรวจตลิ่งริมฝั่งแม่น้ำเมยและให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกับที่ดินนำแผนที่มาตรวจสอบเพื่อรวบรวมวิเคราะห์รายงานต่อกระทรวงมหาดไทยเพื่อจัดสรรพื้นที่กว่า สี่หมื่น ไร่ให้เอกชนที่จะเข้ามาลงทุนค่ะ
ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าภาครัฐนะคะก็เร่งดำเนินการเต็มที่เพื่อที่จะรองรับกับการเปิดเขตเศรษฐกิจพิเศษ ส่วนภาคเอกชนเองค่ะในจังหวัดตากตอนนี้ก็ถือว่าขานรับเขตเศรษฐกิจพิเศษนะคะซึ่งก็มองว่าจะเป็นผลดีกับทางจังหวัดแล้วก็คนในพื้นที่
ค่ะ
แต่สิ่งหนึ่งที่เขาบอกก็คือบอกว่าจะต้องตรวจสอบก่อนทั้งเรื่องของราคาแรงงานในปัจจุบันว่าจะคุ้มค่ากับธุรกิจที่กำลังมาลงทุนหรือไม่ค่ะ
ค่ะ
หลังจากการหารือกับส่วนราชการและกลุ่มนักธุรกิจในการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษที่จังหวัดตากอำเภอแม่สอดนะคะประธานสภาอุตสาหกรรมและประธานหอการค้าจังหวัดตากมองว่า โครงการนี้ค่ะถือว่าเกิดขึ้นจริงก็จะส่งผลดีกับเศรษฐกิจในพื้นที่และภาพรวมของประเทศ นอกจากนี้การพัฒนาด้านโครงสร้างพื้นฐานก็จะเกิดควบคู่กันไปพร้อมกันทำให้จังหวัดตากได้รับการพัฒนาเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดที่อยู่ติดกับชายแดน ส่วนเรื่องของอัตราค่าแรงในเขตเศรษฐกิจพิเศษ รัฐบาลก็คงจะต้องมีการคำนวณใหม่อีกครั้งหนึ่ง ไปฟังเสียงของประธานสภาอุตสาหกรรมและประธานสภาหอการค้ากันค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีมาตรการในเรื่องของการควบคุมในเรื่องของค่าแรงนะครับโดยอาจกลับไปใช้ในเรื่องของระบบไตรภาคี นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยระบบเดิมเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันต้องคำนึงถึงอัตราเงินเฟ้อ ของแต่ละพื้นที่นะครับคำนึงถึงในเรื่องของเศรษฐกิจของแต่ละพื้นที่นะครับไม่ใช่ว่าพื้นที่ต่างจังหวัดกับพื้นที่ของกรุงเทพมหานครแล้วค่าแรงเท่ากันอย่างนี้เนี่ยไม่ถูกต้องครับ
ครับในส่วนของหอการค้าเนี่ย ที่จะเร่งรัดให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการในเขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยขอให้เอา เนื้อที่เนี่ย เวนคืนมาก่อน เพราะเนื่องจากว่าตอนนี้ไม่ต้องรอแล้วมีมติครม.ต่างๆที่ออกมารองรับ น่าจะรีบตัดสินใจดำเนินการได้เลย เนื่องจากว่าที่ผ่านมามันช้าเกินไปแล้ว
ทางด้านของนายธวัชชัยเฮงประเสริฐประธานกรรมการบริหารการค้าชายแดนสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยกล่าวว่านักลงทุนอยู่ระหว่างการตัดสินใจว่าจะลงทุนในเขตเศรษฐกิจพิเศษหรือไม่ เนื่องจากแผนงานและรายละเอียดยังไม่ชัดเจน เชื่อว่าหากเกิดขึ้นจริงจะส่งผลดีกับภาคอุตสาหกรรมของไทย และยังสามารถแก้ไขปัญหาความมั่นคงที่เกิดขึ้นจากแรงงานต่างด้าวได้ด้วย ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้าได้นะคะ เพราะว่าวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ค่ะที่ข่าวเช้าของเราจะลงพื้นที่ไปสัญจรด้วยที่ด่านแม่สอดจังหวัดตากไปดูเรื่องของการพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษว่าตอนนี้มีความคืบหน้าไปในจุดไหนอย่างไร
ค่ะ